สำหรับนัดแรกไปลุยเลยครับ อืมมาครับ ภารกิจแรกของผมนะครับกับนัดแรกก็คือทำประตูนอกกรอบ สิบแปด หลาเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็คู่แข่งของเรานะครับ โอ วี อาร์ เก้าสิบสาม นะครับ ของเรา โอ วี อาร์ แปดสิบหก นั่นเองนะครับ มาในแผน สาม สี่ สาม นะครับ มา ลุยกันเลยครับ Let's go เจ้าเปโด เจ้าเปโด เจ้าเปโดยิงสิบ
Nope.
เกือบไป ยิง
Nope.
อ้าว แล้วลูกนี้ยังไง ในกรอบไหมใบแดงครับ คู่แข่งโดนใบแดงนะครับ เสียบลูกนี้อันนี้ถือว่านอกกรอบอยู่นะ นอกกรอบนะครับ เดี๋ยวบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับ เป็นคนปั่นนะครับ อะไรครับ อ่า เดี๋ยวดูลูกนี้ครับ ขอเถอะ ปั่นโค้งๆติดกระแพ